นี่คือฉลากลดคาร์บอนหนึ่งในโครงการฉลากคาร์บอนครับ ที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ในการรณรงค์ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกัน ลดภาวะโลกร้อน โดยเป็นฉลากที่ติดกับสินค้าให้ผู้บริโภคทราบว่าสินค้านั้นมาจากกระบวนการผลิตที่มีการจัดการเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีความแตกต่างจากฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ตรงที่ฉลากลดคาร์บอนจะคำนวณเฉพาะช่วงของการผลิต และการจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเท่านั้นครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์หรือฉลากลดคาร์บอน ถ้าเราร่วมกันใช้สินค้าที่มีฉลากทั้งสอง ลดโลกร้อนแน่นอนครับ ลดโลกร้อนโดย องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน